อ่ะเกมสุดท้าย
เอาจริงแล้วนะเกมสุดท้ายผมยิ่งเอาจริงแล้วนะ
ลงได้ดำ
เกมนี้เน้นแล้วนะ เฮ้ย
อื้อหือดูตัวเนี่ยระดับโลก
เฮ้ยยากเว้ย บอกแล้วยาก
เฮียนุกก็ลงแล้ว เฮ้ย โหลงแม่งมีหลายชุดเลย
มึงโทรไปเตะทำไมวะ
พี่เอกนำเจ็ด เอ้ยห่วยจริงๆวันนี้ เป็นไปได้ไง
โอ้โห
ผมจะทำสามชุดให้ดูนะ
ชั่วโมงนี้ทำไม่ได้หรอก
ชุดที่หนึ่ง อ่อนซ้อมเอง ดูถูกชิบหายเลย
คุณแทงไม่ได้คุณจะมาสามทรงสามชุด ชุดเดียวให้รอดก่อน เฮ้ย
เดี๋ยวมาดูถูกกันนะ นี่ผมสะกิดแดงออกมารอแล้วเนี่ย
โอ้โห โอ้ยสามชุด
จิตไม่ดี เท่าไหร่ละ ผมยิงไป
ตบไปเท่าไหร่
เก้าป่ะ เก้าแต้ม โอ้ สกิดไม่ดี อะไร โอ้โห ใช้ ใช้เวทมนต์ช่วย
คุณตบไปเก้าแต้ม
โอ้โห พี่ได้สี่เป็นสิบเอ็ดนะ เช็ดแค่เจอลูกวิชาไป
เจอลูกวิชาไป
อึ้งเลยกู
โอ้โห เล่นตัวอย่างเดียวด้วยไม่เอ้ยไม่ทำธรรมดาเอาตัวด้วย เอ้ยลงไป สกินเหรอสกินเหรอ
โอ้โหเจ้าชมพู
ผมรู้ว่าคุณจะทำสกินเหรอ ผมได้หนึ่งมาสิบสอง
วันนี้สนุกมันยากจังเลยวันนี้
ลุงจะปาดหน้า
อันนี้ต้อง
ลงทั้งปี
อาศัยประสบการณ์แล้วกู
โอ้โหคุณบางอ่ะ
ฮะ
อย่าไปเตะโอ้โหเตะทำไมแล้ว เนี่ย ไม่มีเหลี่ยมเขาก็โดนสนุกอีก โอ้โหไม่มีรู
ลงได้ดำ โอ้โห นกแล้วกัน
ตกลงสู้หรือกัน บอกให้ชื่นใจทีดิ น้ำเงิน ออกอะไรวะออกสกือ สิบสาม
โอ้โหทำไมมันยากอย่างนี้วะวันนี้ มันทำอะไรก็ไม่ดี
นุก
เฮ้ยทำอะไรก็ไม่ดีหมดเลย
โอ้โห วันนี้แต่งอะไรก็เข้า สุดยอดจริงเรา หายไปดิครับ เตะช่องมาเลย โอ้โห สั่งได้
จบละ
จบไปเลย
จบแล้วนะ จบแล้วนะ
เฮ้ย
จบแล้วนะ
แทงลูกนี้ได้ลงได้ไงวะ แล้วลูกนี้กูจะกินน้ำเงินยังไงอยากเห็น
ยากตรงไหนวะ
อ่ะโอ้
ยากตรงไหน
จบที่ไหน
ยากตรงไหน
สิบหกแต้ม ชิงน้ำเงิน เฮ้ย
นี่ยากตรงไหน บนโลกกินดำ
โอ้โห โคตรเก๋าเลยอะ
ดู
ขอเกมแก้ตัวได้ไหม ขอเกมแก้ตัวได้ไหม
ได้ได้ได้
มันยังมันเร็วอ่ะ
ฮะ
มันเกมนี้มันเร็วอ่ะ
อะไรวะเร็วลง
ขอแก้ตัวหน่อยแพ้ได้ไงวะ
ทำ